สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักและเคารพทุกท่านครับ พบกับรายการฟังสบายๆสไตล์สรนันท์โดยกระผมสรนันท์ ร.เอกวัฒน์ วันนี้ได้เรื่องดีมาเล่าสู่ท่านผู้ฟังฟังนะครับหมู่นี้เรื่องมากองอยู่ที่โต๊ะโหกองพะเนินเทินทึกเลยครับ แต่ว่าต้องค่อยๆทยอยอ่านนะครับหนังสือดีๆทั้งนั้นเลยครับอ่านให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกัน วันนี้ขอขอบคุณ น้องแอนลูกสาวของพี่กิ่งดาวดารณี นะขอบคุณอาจารย์พเยาพัฒนพงศ์ นักพูดระดับชาติที่ได้กรุณาประสานให้จนได้ลิขสิทธิ์บันทึกชีวิตรักมิตรชัยบัญชา ซึ่ง คนเขียนเรื่องนี้ก็คือคุณกิ่งดาวดารณีภรรยาของมิตรชัยบัญชานั่นเองนะครับ ผมหยิบหนังสือเล่มนี้มาแล้วครับเราจะเริ่มกันที่หัวข้อที่พี่ออสกิ่งดาวดารณีได้เขียนไว้ว่า ศัตรูแรก ที่พบ นะ ประเดิมยังกับชื่อหนังเลยนะ มิตรชัยบัญชาหรือพันจ่าอากาศโทพิเชษฐ์พุ่มเหม เกิดเมื่อปีพุทธศักราช 2477 ในคืนวันอาทิตย์ประมาณตีหนึ่ง ไม่มีใครแม้แต่พ่อแม่ พ่อก็คือนายชมระวีแสง และนางสงวนพุ่มเหม ที่ว่าไม่มีใครไม่รู้จะเกิดมาได้ไงนะครับคือไม่มีใครจำได้ว่า คุณเชษฐ์ หรือมิตรชัยบัญชาเนี่ย เกิด วันเดือนปีที่เท่าไหร่ รู้แต่ว่าเกิดในปีพุทธศักราช 2477 นะ ยิ่งข้างขึ้นข้างแรมแล้วก็ไม่มีใครจำได้เลยนะฮะ ตอบใครไม่ได้เลยว่าขึ้นกี่แคมแรมกี่ค่ำนะครับ พี่ออสเองเป็นผู้เขียนเรื่องนี้ก็บอกว่าได้เคยพยายามสอบถามแม่ของ อดีตพระเอกผู้นี้นะครับ โดยขอให้ทบทวนความจำคำตอบก็คือแม่บอกว่า จำไม่ได้จริงๆล่ะลูกเอ้ย มิตรชัยบัญชาจึงกำหนดวันเกิดตัวเองว่าเกิดวันที่1 มกราคมปีจอ วันจันทร์เลิกหมาหลับ ความจริงเป็นกฎหมายกำหนดนะครับว่าถ้า ในปีนั้นนะใครจำวันเกิด ตัวเองไม่ได้ว่าเกิดวันที่เท่าไหร่กฎหมายจะระบุให้เกิดวันที่1 มกราคม เหมือนอย่างผมเนี่ยเกิดวันที่1 มกราคมมาตั้งแต่ปี 2513 จนมาปี 2560 ถึงได้มาเกิดวันที่ 8 ตุลาคม เป็นเพราะเจ้าหน้าที่เขาขี้เกียจเขียนบอกได้เลยว่าเจ้าหน้าที่อำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทรา นะฮะยุคนั้นเขาขี้เกียจเขียนเดิมมันมีของมันอยู่แต่ของพี่เชษเนี่ย พี่ออสบอกว่าพี่เชษจำไม่ได้แล้วถามแม่แม่ก็จำไม่ได้ นะฮะ ส่วนพี่เชษเองเนี่ยก็มีมุกนะครับบอกว่า เหตุที่บอกว่าตัวเองเกิดวันที่1 มกราคม ก็คือต้องการให้คนมาอวยพรวันเกิดของตัวเองเยอะๆคือในวันที่1 มกราคมนี้มันเป็นการอวยพรปีใหม่ของแต่ละคน และพี่เชษก็เลือกวันเกิดของตัวเองว่าเป็นวันจันทร์ ก็ต้องไปดูนะครับ เดือนอะไร นะเดือนอะไรเดือนมกราวันจันทร์มันใช่วันที่1หรือเปล่าต้องไปดูนะฮะต้องไปดูอีกทีนึงนะครับ พี่เชษให้เหตุผลว่าคนที่เกิดวันจันทร์ มีเสน่ห์ โอเคสองอันแล้วนะ เกิดวันที่1 มกราคมต้องการให้คนอวยพรตัวเองเยอะๆนะ แล้วก็วันจันทร์วันนี้เป็นวันที่เรียกวันจันทร์มีเสน่ห์อ้าว และไอ้ฤกษ์ที่พี่เชษฐ์ที่บอกใครแต่ใครว่าฤกษ์หมาหลับเนี่ยมันคืออะไร ก็ พี่เชษฐ์ให้เหตุผลว่า ตรงกับเวลาหมาหลับก็คือเป็นในว่า เป็นคนไม่เจ้าชู้ แน่ใจนะ <laughs> ถ้าพี่เชษฐ์อยู่ ทุกวันนี้เจอกันจะต้องถามว่าพี่แน่ใจนะว่าฤกษ์ของพี่เนี่ยเป็นคนไม่เจ้าชู้นะฮะ พี่ออสผู้เขียนได้ นำวันเดือนปีเกิดที่เขากำหนดเองเนี่ย ไปเปิดปฏิทิน100 ปีเทียบเผื่อว่าจะใกล้เคียงกับความจริงบ้าง ก็ปรากฏว่าไม่สามารถจะจับอะไรได้เลย ส่วนภายหลัง สามารถมีบัตรประชาชนได้เนื่องจากได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อนๆแต่แม้จะสามารถมีบัตรประชาชนได้ทว่าวันเดือนปีเกิดก็ยังคงคลาดเคลื่อนไปจากวันเกิดจริงๆเดือนเกิดจริงๆ นะฮะ ก็บอกแล้วไง เจ้าหน้าที่สมัยนั้นบางทีเขาก็ไม่ได้เอาใจใส่เรื่องนี้ เอามาเกิดปีเดือนนี้ปีนี้แล้วถ้าจะว่ากันไปความจริงแล้วผู้ใหญ่สมัยนั้นบางทีเขาก็ไม่ได้สนใจด้วยซ้ำไปเอาอ๋อมันเกิดเนี่ย ว่างค่อยๆไปแจ้งแล้วกันเป็นอย่างนั้น นะฮะ มิตรชัยบัญชาถือกำเนิดที่บ้านอำเภอท่ายาง ที่วัดเนี่ยที่มิตรชัยบัญชาอยู่เป็นลูกศิษย์วัดเนี่ยผมไปมาแล้วนะฮะ จังหวัดเพชรบุรี พ่อเนี่ยรับราชการตำรวจชั้นประทวน และก็แม่เนี่ยก็เป็นหญิง ที่ทำงานในอำเภอนั้น แล้ว พี่ออสกิ่งดาวดารณีบอกว่า แม่พิเชษเนี่ยสวยที่สุดในอำเภอนั้นเลยนะฮะโอ้ผมกำลังบันทึกเสียงนี่ฝนกระหน่ำเลยครับเสียงฟ้าลั่นเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงเอายังไงก็ขออัดสักตอนหนึ่งแล้วกันนะพี่เชษนะ เป็นที่แน่นอนว่าสิ่งแรกที่สวรรค์ประทานมาให้ก็คือรูปร่างของพี่เชษเนี่ย สูงใหญ่ พึงผายไหลพึงสมส่วนคล้ายคุณพ่อ ส่วนใบหน้าเนี่ยเขาก็ดึงส่วนงามคมคลายเข้มของแม่มาหมดทุกส่วน และแม้กระทั่งผมที่หยิกหยักโศกตามธรรมชาติของแม่ก็ถูกถ่ายทอด มาสู่ตัวพิเชษอย่างเต็มๆความเป็นอยู่และฐานะของครอบครัวของพิเชษที่ท่ายางเพชรบุรีเนี่ยนะอยู่ในระดับปานกลาง คือก็หาไปวันกินไปวันก็ว่ากันไปนะครับคนบ้านนอกชนบทนะฮะ พ่อแม่ของพิเชษเนี่ยแยกทางกันเดินตั้งแต่พิเชษตัวเล็กๆแหละ เขาจึงเกิดมาเผชิญชีวิตที่หนักทั้งร่างกายและจิตใจ แต่ว่าสู้ไม่ถอย ไม่เคยท้อ เขาได้รับความสำเร็จเป็นรางวัลชีวิตในเวลาต่อมา พี่ออสกิ่งดาวได้เขียนไว้ว่า ตัวเขาเอง อันนี้เมื่อกี้นี้พูดถึงพี่เชษนะส่วนตัวพี่ออสเองเนี่ยก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นสาวใต้เป็นสาวสวยตาคมผิวเข้ม พี่ออส กิ่งดาวดารณีเนี่ยเกิดที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี คุณตาและคุณยายคือ พระยา และคุณหญิงปุรุราชรังสรรค์ธรรมวิมลวรสุภา บดี นะคือมีคุณตาเป็นพญานะฮะ แล้วคุณตาก็รับราชการในสังกัดกระทรวงยุติธรรม ก็น่าจะเป็น พวกนักกฎหมายประมาณนี้นะครับ ตำแหน่งสุดท้ายของคุณตาก่อนเกษียณก็คือ อธิบดีภาค อธิบดีภาคก็คืออธิบดีผู้พิพากษาเนี่ยแหละครับนะฮะ คุณตาปฏิบัติหน้าที่เริ่มจากจังหวัดชุมพร โยกย้ายไปถึงสุดเขตแดนภาคใต้ และกลับมาเกษียณอายุที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีที่อำเภอเมืองหรือที่บ้านดอนนะฮะ ตามชื่อเมืองเก่า ตามคำเรียกของคนสมัยก่อน พี่ออสเล่าอีกว่าคุณตาเลือกจังหวัดนี้ตั้งรกรากเนื่องจากเป็นเมืองที่มีความอุดมสมบูรณ์ มีแม่น้ำตาปีเป็นหัวใจ มีปากอ่าวที่สมบูรณ์ไปด้วยกุ้งหอยปูปลา มีป่าไม้ที่เขียวชอุ่มตลอดเวลา และ ในตอนนั้นเป็นเมืองเปิด นะฮะโรงเรียนที่พี่ออสเรียนตอนแรกก็คือโรงเรียนจินตะวรศึกษา ซึ่งเป็นโรงเรียนของครอบครัวนะครับคุณตาก็ตั้งโรงเรียนนี้นะฮะ โดยการนำชื่อนามสกุลของคุณตาก็คือวรจินตะวรมาตั้งเป็นชื่อโรงเรียนที่ครอบครัวทำธุรกิจ พี่ออสเล่าต่อไปอีกว่า เมื่อคุณตาเสียชีวิต คุณพ่อก็ย้ายขึ้นมาทำงานด้านป่าไม้ที่บริษัทศรีมหาราชา บริษัทป่าไม้บริษัทศรีมหาราชาเนี่ยเราคงจะจำกันได้นะครับว่าเป็นบริษัทที่ดำเนินการโดย ทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ โรงเรียนนะ ด้านโรงเรียนนะครับโรงเรียนจินตวรนั่นนะครับก็มอบให้กับผู้อื่นดูแล และในที่สุดเนี่ยโรงเรียนนี้ก็ถูกยุบไปเพราะว่า คุณตาก็แก่ลงนะครอบครัวทั้งหมดก็ย้ายจากสุราษฎร์ธานีขึ้นมาอยู่ที่กรุงเทพมหานคร พี่ออสเล่าอีกว่าในขณะที่ผู้เขียนหิ้วกระเป๋าหนังสือไปโรงเรียน รูปของมิตรชัยบัญชาได้ปรากฏโดดเด่นอยู่ทั่วไป ปีนั้นพี่เชษเริ่มดังแล้วนะครับเพราะในขณะนั้นเขาเป็นดาราหนังผู้มีชื่อเสียง แต่ด้วยความไม่สนใจในเรื่องของวงการบันเทิงในเมืองไทยมาหมายถึงตัวพี่ออสเองนะครับ ไม่ค่อยได้มีโอกาสเข้าไปนั่งดูหนังในโรงหนังบ่อยนัก ทำให้พี่ออสไม่รู้ว่าใครเป็นใครคือก็เห็นอ๋อนี่โปสเตอร์หนังดาราหนังแต่ว่าไม่ได้สนใจไปมากมาย จะจำได้แม่นยำเพียงคนเดียวก็คือคุณอมราอัศวนนท์หรือพี่อำของผมเนี่ยนะครับ เพราะว่าที่จำได้เนื่องจากว่าพี่อำเนี่ยได้รับตำแหน่งรองนางสาวไทย เพราะว่าพี่ออสเขาก็เป็นคนสวยคนหนึ่งไง เขาก็จำพี่อำได้นะครับว่าพี่อำนี่เป็นรองนางสาวไทย แล้วพี่ออสก็เคยร่วมประกวดนางงามจักรวาล ติด1 ใน 10คนสุดท้ายกับพี่อำเนี่ยพี่อำเนี่ยติด1 ใน 10นะครับ สองชีวิตดำเนินไปพร้อมๆกันต่างคนต่างเดินหมายถึงมิตรชัยบัญชากับพี่กิ่งดาวดารณีซึ่งตอนนั้นยังไม่รู้จักกันนะครับ มิตรชัยบัญชา ได้เข้ารับราชการสังกัดกองทัพอากาศ แล้วออกมาแสดงหนัง พี่ออสก็ยังคงเรียนหนังสือ และพลาดการสอบเอนทรานซ์เข้ามหาวิทยาลัย จึงต้องไปเรียนกวดวิชาอีกปีหนึ่ง เพื่อที่จะสอบเอนทรานซ์เข้าเรียนในมหาวิทยาลัยในปีต่อไป ด้วยความที่ไม่ต้องการจะรบกวนคุณพ่อคุณแม่ พี่ออสก็บอกว่า หางานทำงานที่พี่ออสหาทำเนี่ยผมได้เล่าไปแล้วในตอนที่หนึ่งที่เปิดรายการนี้นะครับ ก็คือ ไปสมัครเป็น นางแบบโฆษณาที่เขาเรียกว่าพรีเซนเตอร์นะฮะ ก็โฆษณาตรงโน้นตรงนี้พี่ออสก็ได้โฆษณาอยู่หลายตัวเหมือนกันนะ เรียกว่าเป็นนางแบบอยู่หลายหลายสินค้าทีเดียว นะฮะก็มีอะไรล่ะบริษัท เพร์ลแอนด์ดีน ซึ่งบริษัทนี้เป็นบริษัทของอังกฤษ นะฮะ ตอนที่ไป test เนี่ยพี่ออสบอกว่าเมื่อเดินเข้าไปผู้จัดการ ใหญ่เป็นคนอังกฤษนะฮะ ก็ออกมา test หน้ากล้องด้วยตัวเอง แล้วก็บอกให้พี่ออสทำท่าโน้นท่านี้ พี่ออสก็ทำได้หมดถูกใจมากเขาตกลงจ้างงานชิ้นแรก งานชิ้นแรกเนี่ย เป็นการโฆษณา สินค้าที่เป็น น้ำหอม เป็นผงซักฟอก นะเรียกว่ามีฝีมือเลยตอนนั้นนะบริษัทเพลินแอนดีนเนี่ยก็ จ้างแต่พี่ออสอย่างเดียวเลย นะ ทีนี้เนื่องจากผลงานของพี่ออสทั้งหมดเนี่ยเป็นหนังโฆษณา มันก็จะต้องถูกไปเผยแพร่ในโทรทัศน์บ้าง ในโรงหนังบ้าง นะฮะ ก็ ทำให้พวกที่สร้างหนังเนี่ยเขาก็มองอยู่เหมือนกันนะเอ้ย นางแบบโฆษณาคนนี้หน้าตาแปลกสวยดีไว้ใครนะฮะโดยเฉพาะการไปเป็นนางแบบโฆษณาปาล์มโอลีฟซึ่งเป็นแชมพูสระผมนะฮะน้ำหอมฮิมาลายาผมจำได้ว่าไอฮิมาลายาเนี่ยมันมีคำต่อท้ายอีกคำหนึ่งว่าบูเก้ ถ้าผิดก็ขออภัยนะ และสินค้าอีกหลายประเภท ก็ทำให้ผู้จัดละครโทรทัศน์ในยุคนั้น ก็น่าจะมีบริษัทเดียวคือช่องสี่บางขุนพรหมที่เรียกว่าบริษัทไทยโทรทัศน์นะแต่ปัจจุบันนี้บางขุนพรหมไม่มีแล้วบริษัทไทยโทรทัศน์ไม่มีแล้วมันเป็นช่องเก้าไปแล้ว นะฮะเป็นช่องเก้าอสมทไปแล้วนะครับ เขาก็สนใจ ติดต่อไปที่เพลินแอนดีนหานางแบบคนนี้แหละว่าอ้าวอยู่ที่ไหนยังไงเขาช่องสี่สนใจที่จะ เอามาเล่นละครแล้ว วันนี้ก็คงจะต้องจบลงแค่ตรงนี้ก่อนนะครับท่อนนี้เอาตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยว EP ต่อไป episode ต่อไปก็มาติดตามรับฟังเรื่องราวของมิตรชัยบัญชากับกิ่งดาวดารณีกันต่อไปวันนี้ฟังสบายๆสไตล์สรนันท์ลาท่านก่อนพบกันใหม่ในตอนหน้าตอนนี้สวัสดีครับ